สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยครับ ทุเรียนเนี่ยครับ ทุเรียนใบกำลังอ่อนครับ หลังจากใส่เคมีไปแล้ว บาดมื้อนี้ฝนตก เหมาะในการใส่ปุ๋ยทุเรียนครับ กะสิมื้อนี้กะสิใส่เป็นอินทรีย์ครับ ตัดหญ้าไปแล้วนี่ครับ อินทรีย์อยู่นี่ใส่ประจำเลยครับ เฮาใส่เคมี เฮาก็ต้องปรับสภาพดินนำครับ อินทรีย์ครับ ครับ เบิ่งครับ บ่แม่นเฮาสิใส่แต่เคมีเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง นี่ละ ใบก็จะเริ่มเขียวแล้วครับพี่น้อง นี่คือเอิ้นว่าทำใบชุดแรกครับพี่น้อง ทำใบชุดแรก นี่ ปุ๋ยอินทรีย์ก็สิเป็นนี่ครับ ตราสิงโตครับพี่น้อง นี่ครับ ที่นี่ใส่ประจำครับพี่น้อง ตราสิงโต นี่ครับ เบอร์โทรครับ ที่อำเภอน้ำยืนมีร้านพาฝันพันไม้ขายครับ สารปรับปรุงดินครับ นี่ รอบนี้ใส่เป็นสิงโตครับพี่น้อง รอบหน้าก็สิใส่ 834 ครับ ทำฟื้นฟูต้น ใส่ 834 ตัวนี้ราคาก็สอบถามทางร้านเพิ่นเด้อครับพี่น้อง ผมก็ซื้อมาใส่คือกันครับพี่น้อง ผมก็ซื้อมาใส่คือกัน ใส่ดี ผมก็บอกพี่น้องใส่ต่อ ปุ๋ยตราสิงโตนี่ เทวา สวนเทวาก็ใส่ประจำครับพี่น้อง สวนเทวาแถวตำบลบุเปียนี่ ก็หาซื้อได้ก็คืออำเภอน้ำยืนนี่ก็มีร้านพาฝันนี่ครับ เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวครับ ในอำเภอน้ำยืนเฮาครับ ปุ๋ยตราสิงโต พาฝันพันไม้ และก็พานทองนี่แหละครับพี่น้อง อินทรีย์เคมีครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปใส่ สงสัยสิใส่หว่านบ่ได้ดอกครับพี่น้อง ต้องใส่แล้วก็ถือกล้องบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็สิบอกอัตราส่วนใส่แล้วพี่น้อง นี่ครับ ปุ๋ยตราสิงโต อัตราส่วนเขาก็มีบอกครับ ใส่ 30 ถึง 50 กิโลต่อไร่นาข้าว ยางพารากัน 1 ไร่ ใส่ต้นละ 1 กิโลถึง 2 กิโลครับ บานเป็นทุเรียนนะพี่น้อง เป็นทุเรียนนี่ก็ใส่ได้ครับ ทุเรียนนี่ถ้าต้น 5 ปีจังซี่ก็สิใส่ประมาณต้นหนึ่ง 2 โลครับ นี่รอบนี้ใส่นี่สองสอบครับพี่น้อง ใส่ประมาณ 2 โล นี่ล่ะ ราคา 600 กว่าบาทครับพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าวัตถุปรับปรุงดิน มีส่วนผสมของกากชูรสครับพี่น้อง นี่ล่ะตราสิงโต ถือว่าน้ำยืนนี่ใส่หลายครับ บ่แม่นใส่แต่สวนทุเรียนครับ ยางพาราก็ใส่ครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ ร้านอำเภอเฮากับร้านพาฝันพันไม้ครับ บรรดาเบอร์โทรกะตามในหั้นล่ะพี่น้อง ร้านพาฝันพันไม้ ซื้อได้ มาใส่ครับ อยู่นี่ใส่ประจำครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่ เคมีแล้วก็ต้องใส่ปรับสภาพดินนะครับ เพราะว่านี่ตอนนี้เขาตัดหญ้าไปแล้วนะครับพี่น้อง นี่ตัดหญ้าไปแล้ว ตอนนั้นถ่ายบ่ได้ตัดหญ้าครับ นี่ตัดหญ้าไปแล้วครับ ตัดหญ้าไปแล้ว แล้วก็มื้อนี้บรรยากาศนี่ฝนตกรินนะครับพี่น้อง ใส่ได้เลยครับ แบบนี้มันบ่ตกบ่แฮง ถ้ามันให้ดีก็ใส่ใหม่ๆ กะ เปิดน้ำหดพร้อมครับ นี่ครับพี่น้อง ใบกำลังออก กำลังงามเลยครับ นี่ใบสุดแรกนะพี่น้อง นี่ใบสุดแรกเลยนี่ ใบสุดแรกกำลังเขียวครับนี่ ตัวนี้ก็ นี่มึงนี่พี่น้อง ใบสุดแรกกำลังงามเลยครับพี่น้อง นี่ใบเขียวเข้ม นี่ตัวนี้ก็รักษาแมลงดีๆ ครับพี่น้อง ช่วงนี้ นี่ ช่วงนี้ถ้าแบบอากาศแบบนี้ ถ้าผู้ใดเอาทันก็ทันนะครับพี่น้อง เพลี้ยจักจั่น เพราะว่าเฮาสิพลาดบ่ได้กับเพลี้ยจักจั่นครับพี่น้อง เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไฟไรแดงนะครับ ช่วงนี้ ถ้าพลาดรอบนี้ก็สาไปอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ สมุนไพรครับ งามแฮงนี่ ฉีดฮอร์โมนกอแก้วครับพี่น้อง งามหลาย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ นี่ครับ ทุเรียนอยู่นี่ง่าไขว้กันแหละครับพี่น้อง ง่าจอดกันเลยล่ะ ตัวได้ง่าจอดกันแบบนี้ก็สิตัดปลายมันออกครับพี่น้องนะครับ มันไปจอดกันก็สิตัดออกครับ ใส่ปุ๋ยกับอัตราส่วนนะพี่น้อง ถ้าทุเรียนรุ่นนี้ก็สิใส่ประมาณ 1 ถึง 2 โลครับ ต่อต้นครับพี่น้อง ใส่หว่านรอบทรงพุ่มนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้มันสิเป็นสารปรับปรุงดินสำหรับทุเรียนเฮานี่ เฮาก็ต้องพัฒนามาจากมาใส่ แต่ก่อนเฮาสิเฮ็ดทุเรียน แต่ก่อนเฮาก็บ่เก่งบ่ฮู้นะครับ เฮาใส่เคมีก็ใส่แต่เคมีนะครับพี่น้อง อยู่นี่สวนนี่ก็บ่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาใส่เคมีรอบนี้ รอบหน้าเฮาต้องใส่อินทรีย์นะครับพี่น้อง หรือซั่นก็ 633 ก็ได้ 834 ก็ได้นะครับ ใส่สลับกันนะ เพราะว่าช่วงนี้เฮาฟื้นฟูต้น เฮาต้องบำรุงต่อเนื่องคือเก่าครับ ปุ๋ยตราสิงโตนี่ก็สามารถใส่เดือนละครั้งหรือ 20 มื้อก็ได้ครับ ถ้าทุเรียนน้อยนี่ ใส่สลับกับอินทรีย์ก็ได้ เคมีก็ได้ครับ ทุเรียนน้อย รอบนี้ใส่เคมี รอบหน้าก็ใส่ตราสิงโตจั่งซี้นะครับ รอบ เฮาสิบ่ได้ใส่แบบ ผู้ลางคนก็เอามาผสมกันนะครับ บางเทื่อผสมกันแล้วก็หว่านเทื่อเดียวก็ดีอยู่ครับ ถ้าบ่ว่ามันยุ่งยาก แต่อยู่นี่คือแยกใส่เลยนะครับ รอบนี้ใส่เคมี รอบรุ่นก็ใส่อินทรีย์ไปซี้นะครับพี่น้อง บ่ได้ใส่พร้อมกัน บางเทื่อมันก็มาผสมกันก็ยากนะครับพี่น้อง เพราะว่าอินทรีย์กับเคมีเนี่ยมันจะ ถ้าอินทรีย์มันก็สิเป็นเม็ดดำๆ นะครับพี่น้อง บางเทื่อ จับเข้าไปมือก็เปียกลำหมดครับพี่น้อง ก็เลยใส่ไผใส่มันโลดครับ ง่ายดี สลับกันใส่นะครับพี่น้อง นี่ใบกำลังงามเลยครับพี่น้อง กอแก้วก็ฉีดทุกอาทิตย์คือเก่าครับ บ่แม่นว่าเก็บผลผลิตแล้วกอแก้วสิบ่ฉีดเด้อครับพี่น้อง ก็ฉีดคือเก่า แต่ก่อนก็ถ้าเป็นหน่วยนี่ฉีด 4-5 มื้อครับ ช่วงนี้ก็ 10 วัน บ่ 7 มื้อก็ 10 มื้อครับพี่น้อง เบิ่งใบเอาก็ได้ครับพี่น้อง ฉีดปุ๋ยก็ทางดินก็ใส่คือเก่าครับพี่น้อง อินทรีย์ก็สลับเคมีนี่แหละครับ นี่รอบนี้ รอบแรกเลยพี่น้อง รอบแรกก็ใส่ 2577 เนาะ บาดรอบนี้ก็สิมาใส่ตราสิงโต บาดนี้รอบต่อไปก็ใส่เป็น 834 นะครับพี่น้อง นี่ล่ะก็สิใส่สลับไปสลับมาจนกว่าสิฮอดปลายฝนต้นหนาวนะครับพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวก็สิสะสมอาหาร ก็สิมาใส่ 824 ถอนยามนั่น เดี๋ยวก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าล่ะ ตัดหญ้ากวาดโคนครับพี่น้อง พี่น้องก็ถ้าเบิ่งคลิปก็คือชุดนี้ก็ ถ้าพี่น้องทุเรียนเฮ็ดชุดนี้ก็เตรียมใบไว้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจเลยครับ เป็นชุดแรกเด้อ เสียเบิ่งใกล้ๆ นี่ใบตัวนี้นะครับ นี่ใบม่วนนี่เขาเอิ้นว่ากำลังเพสลาด กำลังสิเขียวเข้มนะพี่น้อง นี่ละ นี่ละ นี่เพสลาดเขียวเข้ม <coughs> บาน ถ้ามันเขียวเข้มยอดตันบานนี่ ดึงยอดอีกรอบนึงครับพี่น้อง ตัวนี้สวนนี่เด้ สวนของช่องเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย ดึงยอดอีกรอบนึงครับพี่น้อง ดึงอีกรอบนึงกะ ใบแก่เขียวเข้มบานนี่ก็ ปลายฝนต้นหนาวก็เอาดอกแล้วครับ เอาสองชุดครับ ชุดสามนี่ถ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดพร้อมดอกครับ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ขอให้มีสองชุดครับ ผู้ลางคนก็เฮ็ดได้สามชุดก็ดีครับ นี่ แต่ว่าสองชุดนี่ก็ใช้เวลาโดนอยู่เด้ครับพี่น้อง นี่ชุดนี่ก็เทื่อสิแก่ เทื่อสิใบเพสลาด เทื่อสิแก่ ชุดต่อไปถ้ารักษายอดได้ดีๆ ก็ออกมาก็สิงามนะครับ เป็นหยังคือเฮ็ดชุดสองชุด ม่วนนี่มันโลนนะครับพี่น้อง ตอนเอาดอกนี่ม่วนนี่โลนเด้ เพราะว่ามันเลี้ยงลูกมาแล้ว ม่วนนี่โลนนะครับพี่น้อง โลนเต็มเหง้าเลยเด้ ใบสิร่วง นี่ล่ะ คือเพิ่นหยังเพิ่นว่า ทุเรียนชุดหนึ่งชุดสองเป็นจั่งใดครับ นี่ล่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดชุดแรกทันนี่ ช่วงนี้พายุเข้านี่ ถ้าเอาผู้ใดเอายอดทันก็ทันเด้ครับพี่น้อง ถ้าเอายอดบ่ทันก็คือปีที่แล้วเคยเจอแล้วครับ ฝนตกนำช่วงยอดออกมาใหม่ๆ บานฉีดกันเชื้อจักจั่นบ่ได้ บานก็ล่าช้าไปครับ เอาดอกนะ ปีนี้ถือว่า เตรียมความพร้อมกว่าปีกายนะครับพี่น้อง ปีนี้ เพราะว่ามันก็มีประสบการณ์มาแล้วนะ ปีหนึ่ง ปีที่สองเฮาก็เริ่มฮู้ เอาลูกปีที่สองมาเฮาก็เริ่ม ปีที่สามมาเฮาก็เริ่มฮู้ว่าแต่งง่าจั่งใดเอาจั่งใดครับพี่น้อง เฮาก็สิเริ่มฮู้ไปเรื่อยๆ เบิ่งดีล่ะพี่น้อง แต่งง่าออก ทุเรียนเฮาสิไปฮู้กะ คือคลิปหลายๆคลิปนั่นล่ะลงพี่น้องเบิ่งการแต่งง่าแต่งกิ่งครับ เฮาก็ พยายามแต่งครับให้มันโล่งๆห่างๆครับนี่บ่เห็นบ่แต่งออกหลายอย่างครับ ถ้าเฮาแต่งซ่า ใหญ่มากก็สิได้ตัดถิ่มนะครับพี่น้องนี่ ตัวใดเฮายอดมันออกเร็วมันก็สิเริ่มเขียวเข้มนะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้แขนงนี่บ่เป็นหยังครับบ่ต้องไปซีเรียสกับมันนี่ ให้มันดึงมาเลี้ยงอาหาร ยามเฮาสิเอาหน่วยเฮาก็จังค่อยแต่งออกเอาดอกนะครับนี่ตอนนี้ก็รักษาแมลงนี่ล่ะ ยอดตัวนี้มันสิดึงมาเลี้ยงลำต้น ถ้ามันใบแก่เขียวเข้มบาดเฮาสิเอาดอกเฮาก็จังมาแต่งแขนงออกครับเอาดอกช่วงใดถ้ามันเหลือก็จงไว้ ครับ ผู้ลางคนก็เอาเลี้ยงดอกเลยก็มีครับแล้วแต่สูตรนะครับพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ละ ทุเรียนต้นใหญ่ปานนี้ก็ใส่ต้นหนึงประมาณ2โลครับปุ๋ยตราสิงโตนี่นะครับ พี่น้องอำเภอน้ำยืน กะ เขตนี้ครับซื้อได้เด้อครับร้านพาฝันพันไม้ครับมีเบิดครับ เกษตรทันใจ อยู่น้ำยืนแหละครับแต่ก่อนนี่ก็อยู่กันทรลักษ์ครับ เดี๋ยวนี้เกษตรทันใจ เพิ่นก็ขยายตัวแทนมาอยู่ร้านพาฝันก็มีนะครับ ซื้อร้านอาจารย์ พินิจนั่นเลยครับ ร้านพาฝันพันไม้อำเภอน้ำยืนเท่านี้แหละครับมีปุ๋ยหลายๆครับปุ๋ยใส่ทุเรียนครับมีหลายอย่างมีแคลเซียม มีปุ๋ยแคลเซียมมี เรียกว่ากากหยังครับอันนั้นนะครับเอิ้นผง พวกผงพวกแคลเซียมพวกโบรอนนะครับ ใส่ทางดินนะครับพี่น้อง เกษตรทันใจเพิ่นก็ใส่ เกษตรรับทราบนะครับพี่น้องเพิ่นก็ลงในซ่องอยู่นี่อยู่ตอนนี้ มีอยู่ร้านพาฝันอำเภอน้ำยืนแหละครับพี่น้อง ดีนะครับเพิ่นก็ดีของเพิ่นดีเพิ่นใส่มากครับ ตัวนั้นมันสิเป็นพวกแมกนีเซียมแคลเซียมครับใส่ทางดินนะครับ สอบหนึ่งก็บ่แพงนะครับพี่น้อง200กว่าบาท น่าใส่ครับแต่ว่าเดี๋ยวรอบรุ่มจะมาใส่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก รอบนี้ใส่ตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ตัวนั้นใส่ปรับสภาพดินมัน แคลเซียมโบรอนเนี่ยมันก็เฮ็ดให้ใบเขียวเข้มนำครับพี่น้องถ้าใส่ทางดินนำฉีดน้ำก็ได้นะครับผู้ประหยัดเวลาก็ใส่ทางดินฉีดน้ำก็ได้ครับ มันถือควบคู่กันไปนะครับการใส่พวกนี้ พวกใส่อินทรีย์เคมีเนี่ยครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสิใส่แต่เคมีเลยครับ ใส่เคมีได้หลายต้นเฮาก็สิเป็น ท็อปเป็นหยังนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะ ทุเรียนนะครับ ถ้าระบบน้ำเขาตีต้นนี่ ถ้าระบบน้ำเขาตีต้นนี่ตีดูๆเข้าต้นสีเขียวครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่ต้นหนึ่งตอนนี้บ่ทันได้ เดี๋ยวต้นนี้ มีต้นหนึ่งนะครับพี่น้องอยู่นี่ สีน้ำตีต้น น้ำถึกต้นแล้วเพิ่นสิเป็น เขียวๆครับ ดำๆนะนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่สิเป็นทรงนี่นะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ราดำ บานเฮาก็สิใช้มีดมาขูดเปียกมันออกนะครับหม่องดำๆนี่ ขูดแล้วก็ทายาครับยาสีฟ้าที่ลงให้ได้ส่อง พี่น้องเบิ่งกันละนี่ คือลักษณะ เชื้อราอีกตัวหนึ่งครับราดำแล้วก็สิเข้าต้น ต่อไปมันสิกินเนื้อเข้าไปครับ ตัวนี้ก็เฮาขูดเปียกออกบางๆ แล้วครับพี่น้อง ขูดเปียกบางๆ แล้วก็ทา นี่ตัวนี้มันได้ทาแล้วครับ แต่ว่าฉีดยาไปแล้ว ตัดง่านะครับ ก็ทา ช่วงนี้เฮ็ดหลายอย่างครับ เทิงแต่งกิ่ง เทิงสิทา บ่ได้ทานะครับ พี่น้อง ก็ตอนฉีดใบก็ฉีดยากันเชื้อราเอาครับ ผสมแล้วก็ฉีดใส่ลำต้นลงมานี่ แบบทาก็มีครับ ถ้าเขาแผลใหญ่ก็ทานี่แหละ บ่ได้ทาครับพี่น้อง นี่ล่ะ ตัวนี้ลักษณะแบบนี้คือแสงเข้าบ่ถึงครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเสียเบิ่ง แสงเข้าบ่ถึง เขาเอิ้นสิรา มันสิมีราสีฟ้านำครับ นี่ เบิ่งเห็นบ่ครับ บ่แม่นอันหยังเด้ครับ นี่ เป็นสีฟ้าเด้ครับ นี่ รา เขาเอิ้นราสีฟ้า มันก็สิเอิ้นหลายภาษาอยู่ดอกครับ นี่ราสีฟ้า บ่ฉะนั้นเขาจะให้น้ำตีต้น ให้แสงเข้าถึง ถ้าแสงเข้าบ่ถึงโคนต้นนี่อันตรายครับพี่น้อง ทุเรียนเฮาเป็นพืชอ่อนแอ แฉะอยู่เลยนะ ตัวนี้ นี่เป็นยังงานี่คือแต่งออก นี่แหละพี่น้อง สาเหตุ งานี่เป็นยังงาใหญ่คือตัดออก นี่แหละสาเหตุคือแสงเข้าบ่ถึงก็เลยตัดออก แสงเข้าบ่ถึงมันสิเป็นนำต้นนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เข้าไปเนื้อในแล้วก็ทุเรียนเฮาก็สิใบเหลืองนะครับพี่น้อง พวกราหมู่นี่ ก็เอามีดมาขูดออกแล้วก็ทายานะครับพี่น้อง ก่อนมันสิเข้าไปแกนนะ ผลเสียของทุเรียนมักแสง แสงต้องเข้าถึงโคนต้น อย่าให้ต้นแฉะอยู่เลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เหมาะเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยดอกพี่น้อง เพราะว่าฝนตกรินนะพี่น้อง ฝนตกริน รินบ่แฮงพอดีครับ เพราะว่าถ้าสิเทิงใส่เทิงหว่านก็บ่ได้ครับ มันบ่มีมือกล้องครับ ก็เลยสิเอามาอัปเดตพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ปุ๋ยตราสิงโตครับ ใส่ประจำครับ 2-3 เดือนใส่เทื่อหนึ่ง แต่ว่าเฮามันอยู่นี่มันก็ทุเรียนใหญ่เนาะครับ ถ้าทุเรียนน้อยก็ใส่ได้ทุก 20 มื้อครับ ทุเรียนเนาะ สวนเทวานี่ใส่ประจำครับ ทุเรียนอันสิเข้า 2 ปีนะครับ ที่ลงไปลงช่องพี่น้องเบิ่งนะ สวนเทวานี่ใส่ประจำครับ แต่ว่าเพิ่นใส่ผสมกับเคมีนะครับพี่น้อง เพิ่นทุเรียนน้อยเพิ่นก็ผสมกันแล้วก็หว่านนะครับพี่น้อง แต่อยู่นี่นี่ทุเรียนใหญ่แล้ว แยกกันใส่ก็ได้นะครับพี่น้อง หรือถ้าสมแล้วมันเปียกมือนะครับพี่น้อง อินทรีย์กับเคมีมันดำไปเบิดนะ ถ้าสิมาคนด้วยกันนะครับพี่น้อง แยกกันใส่ก็ได้ครับ สลับกัน รอบนี้ใส่เคมี รอบหน้าใส่อินทรีย์สินะครับ การเฮ็ดทุเรียนบ่แม่นสิใส่แต่เคมี เคมีเลยครับ เฮาต้องสลับนำครับ อยู่นี่ใส่ประจำนะครับ ตั้งแต่มื้อปลูกนั่นล่ะ ใส่อินทรีย์แล้วก็เคมีนะครับ สลับกันไปกันมา สลับกันมาเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเกี่ยวกับใส่ปุ๋ยนี่แหละ ตราสิงโตนี่แหละ อยู่นี่ใส่มาตลอดเลยครับ ใส่ประจำครับ อำเภอเมืองเฮาเนี่ย ซื้อได้ครับ ร้านพาฝันพันไม้นี่แหละครับพี่น้อง มีเบอร์โทรอยู่ดอก โทรติดต่อได้ สอบถามเพิ่นได้ครับ ว่าถ้าเพิ่นไกลเพิ่นส่งบ่ ถ้าปุ๋ยเนี่ยมันอยากส่งยากครับ มันน้ำหนักมันหลาย ถ้ามาเอาเองก็สิสะดวก ถ้าเอาหลายสอบก็เพิ่นก็สิไปส่งอยู่บ่จักบ่ฮู้ แต่ว่ามันต้องหลายสอบหลายคนนะครับ พี่น้องจั่งซื้อได้ ถ้าพวกปุ๋ยนี่ มันส่งยาก มันของมันน้ำหนักนะครับ พี่น้อง มันบ่คือแนวอื่น มันบ่คือพวกยาพวกหยังนะครับ พี่น้อง การซื้อปุ๋ยใส่ครับ นี่ล่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง ทุเรียน 5 ปีเนี่ย บ่แม่นว่าสิใส่แต่เคมีครับ เฮาก็ต้องใส่สลับอินทรีย์ ทางใบก็ฉีด ช่วงนี้ก็ 10 มื้อครับ ก็ให้กินคือเก่าครับ เป็นทางใบก็กอแก้ว อะมิโนโปรตีน กับแคลเซียมโบรอน แล้วแต่กอแคลเซียมโบรอนนี่ช่วงนี้ก็สิ 10 วันฉีดครั้งหนึ่งครับ แต่ว่ากอแก้วก็ทุกอาทิตย์ครับ สลับกันไปครับ ให้มันมีกินคู่ทางนะครับ ใบเฮาก็สิได้งามสมบูรณ์ เฮาเฮ็ดใบบ่สมบูรณ์ เฮาเอาลูกเอาดอกมันสิยากนะพี่น้อง นี่มึงดีละครับ เฮาใบเฮามันงาม ต่อไปเฮาเอาดอกมันก็สิสมบูรณ์ บาดถ้าใบเฮาสมบูรณ์นี่ รสชาติเฮาก็ได้นำเลยครับพี่น้อง บ่แม่นว่าใบเฮางามแล้วรสชาติทุเรียนเฮาบ่ได้ ใบนี่ก็มีผลเกี่ยวกับรสชาติของทุเรียนครับ เพราะใบบ่สมบูรณ์ ใบเพลี้ยไฟไรแดงเข้าก็บ่สมบูรณ์ รสชาติก็บ่ได้ครับ เพราะว่าใบนี่เป็นส่ำโรงครัวครับ ใบทุเรียนส่ำโรงครัวครับ ปรุงอาหารนะครับ พี่น้องนี่แหละ ปรุงอาหารก็คือใบนี่แหละครับ พี่น้อง ปรุงอาหารก็คือใบ ถ้าเฮาเฮ็ดใบสมบูรณ์ได้ มวลอื่นก็สิปัญหาก็สิรองลงมาครับ พี่น้อง รุ่นนี้คุมใบได้แล้วครับ พี่น้อง กะต่อไปกะ ถ้าใบรุ่นนี้กะต่อไปกะป้องกันแต่ไรแดงครับพี่น้อง นี่ ป้องกันแต่ไรแดงกับเชื้อราครับ เชื้อรากันนี่นะครับ พี่น้อง นี่ราตัวนี้ครับ เห็นบ่นี่ ราแอนแทรกซ์นี่ละ ป้องกันตัวนี้แหละครับ พี่น้อง เพราะว่าเฮาป้องกันช่วงใบอ่อนครับพี่น้อง ช่วงราแอนแทรกซ์ ราเข้าใบนี่แหละพี่น้อง พี่น้องก็ถามอยู่ดอก สอบถามคอมเมนต์มา เดี๋ยวสิลงชื่อยาสามัญในช่องให้อยู่ครับ ตัวอันราสีฟ้านะครับ เป็นยาสามัญชื่อหยังครับ โอ้ย หนักจนหักครับพี่น้อง กล้วย นี่แหละครับ จนขาดลงเลยครับ นี่ละ เบิ่งเอาครับ ผลงานของกอแก้วครับ นี่ว่าสิตัดได้ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ตัด นี่ละ ขาดลงเลยครับพี่น้องนี่ ตัวนี้หอมทองครับพี่น้อง จนขาดลงนี่ หอมทอง ตัวนี้หอมทองครับพี่น้องนี่ เบิ่งไงวะครับ ประมาณ 30 โล นี่หอมทองนะครับ หอมปทุมนั่นละ นี่ฉีดกอแก้ว หนัก ไม้ค้ำบ่อยู่ นี่ละ คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี่ละ พี่น้องสนใจก็สอบถาม โทรสอบถามเพิ่นได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ลงไว้นะครับ ร้านพาไฟ ร้านพาฝัน อำเภอน้ำยืนครับ ใส่นำเพิ่นประจำนะครับ ปุ๋ย แต่ว่าถ้ากอแก้วนี่สั่งทางสวนนี่แหละครับ ทางช่องนี่แหละ จัดส่งเก็บเงินปลายทางครับ ว่าอยู่นี่ฉีดตลอดเลยครับ กอแก้ว บ่แม่นว่าสิฉีดแต่นำเอายามเอาหน่วยนะครับ ฉีดตลอดเลยครับพี่น้อง เพราะว่าบำรุงต่อเนื่อง นั่นเฮาสิเก็บผลผลิตแล้ว เฮาก็ต้องบำรุงคือเก่าทุเรียน เฮาบำรุงใบสมบูรณ์ได้ บ่ให้เป็นก้านธูป ให้ใบทุเรียนได้เป็นหน่วยมันก็สมบูรณ์นะครับ รสชาติก็ได้ ทุเรียนนะ ถ้าใบบ่ได้รสชาติก็สิบ่ดีครับพี่น้อง ใบบ่งาม บ่เขียวเข้ม ใบบิดๆ งอๆ กะรสชาติก็สิบ่ได้นะครับ คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องน้อยๆ ครับ อาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแน่ก็บ่เป็นหยังครับ จะตอบให้เรื่อยๆ อยู่ครับพี่น้อง ส่วนมากผู้เพิ่นติดตามก็สอบถามมาเรื่องยาอย่างหยังก็สิตอบไปเรื่อยๆ ครับ ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ถ่าฝน ฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตกกะเปิดน้ำรดคือเก่าครับ ประมาณ 10 นาทีครับ พอให้หน้าดินเปียก ก็ให้ปุ๋ยละลายเร็วครับ คือสูตรสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยครับ การใส่ปุ๋ย ห้ามบ่ได้รอฝนครับ ถ้ามันตกลิ่นๆ บ่แฮงกัด คือเปิดเลยครับ เปิดหดนี่ ประมาณ 10 นาทีก็เปียกแล้วครับ ดิน ให้หน้าดินเปียก ให้หน้าดินเปียก ปุ๋ยก็สิละลายเร็วนะครับพี่น้อง ถ้าดินมันเปียกแน่บ่เปียกแน่ มันก็สิละลายช้าครับ เฮ็ดให้ปุ๋ยเราระเหยไว้นำอากาศครับ ทุกปุ๋ยครับ เวลาใส่แล้วอยู่นี่สิเปิดน้ำหดตลอดเลยครับพี่น้อง ครับ เคล็ดลับดีๆ ก็มาฝากพี่น้องนี่แหละ ถ่ายคลิป นี่คือที่แรกว่าฝนตก มันตกบ่แฮง ก็เลยใส่บาด ใส่แล้วมันตกบ่แฮงก็เลยหดครับ นี่หดประมาณรอบหนึ่ง 10 นาทีก็พอครับ ปุ๋ยตราสิงโตครับพี่น้อง เป็น 10 ล้อเลย มี บ่แม่นมีแต่สิงโตเด้อครับพี่น้อง มี 633 ก็มีครับ นี่ 633 ก็ใส่ได้ครับ 633 อินทรีย์เคมีครับ นี่ 633 ทั้งลุ่มทั้งในก็สิเป็นอันนั้นนะพี่น้อง ข้างในก็สิเป็นดิน ดินพาฝันพันธุ์ใหม่ ดินภูเขาไฟ นี่ข้างหนึ่งให้เป็น 633 ช้างศึกครับ แล้วก็ 834 พานทองครับ ใส่ได้ครับตัวนี้ ทุเรียน ทุเรียนนี่ใส่รุ่นน้อยรุ่นหยังได้เบิดครับ 633 ครับ ทุเรียน 4-5 เดือนขึ้นไปครับ ใส่ มื้อนี้ก็สิมาเอาตราสิงโตไปใส่ทุเรียนครับพี่น้อง